สวัสดีครับสำหรับไอพัดลมไอเย็นนะไม่ใช่นะพัดลมไอน้ำนะ ยี่ห้อ Hatari AC Pro เนี่ยผมซื้อมันมานานแล้วนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้รีวิวสักทีเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองจริงๆแล้วอกหักนะครับก็เลยไม่ได้รีวิว ก็ มันเป็นพัดลมที่ดีนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ การเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้นะ ก็ผมว่าแนะนำเลยซื้อเลยดีกว่า แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไม่สามารถติดแอร์ในที่ที่ต้องการใช้ได้อะอันนี้ก็ใช้ได้ถึงมันจะสู้แอร์ไม่ได้แต่มันก็ดีกว่าพัดลมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือตัวรีโมทของมันนะครับรีโมทมันสวยมากเลย ไม่เหมาะกับบ้านผมเลย <laughs> ใช้ถ่านตองเอนะครับ ประมาณนี้ ก็ มาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ การใช้งานของมันเนี่ยนะเราสามารถกดสัมผัสไปที่ แผงวงจรครับจริงเนี่ยแผงวงจรไม่ได้นะแผงควบคุมของมันได้เลยนะครับ อย่างเนี้ย นี่ ความแรงจิ้ม จิ้มจะเอาแรงเท่าไหร่แต่อันนี้มันยังไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น อันนี้มันเป็นระบบน้ำนะครับไอ้น้ำอ่ะ ไม่ใช่ไอ้น้ำนะ ไอ้น้ำก็แล้วกันนะ เนี่ยเราสามารถปิดได้นะครับ แล้วก็นี่เป็นปรับความแรง เสียงของมันเนี่ยก็ถ้าเทียบกับพัดลมที่มีความแรงเท่าๆกันน่ะ เสียงมันเบากว่านะ แต่ว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันสำหรับข้อดีของไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะ มันไม่หน้ามันไม่ส่ายไปส่ายมาเหมือนพัดลมธรรมดา คือเวลาที่มันส่ายอ่ะมันจะส่ายเฉพาะไอ้กิวหรือว่าไอ้แผงเนี่ยแค่นี้เองทำให้เวลาเราสมมุติเราต้องทำงานที่ต้องใช้สมาธิอะไรประมาณเนี้ย มันจะไม่เสียสมาธิมากนะครับไม่เหมือนกับพัดลมธรรมดาเวลามันส่ายไปส่ายมาบางทีโดนแสงเงาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบหลอนด้วย <laughs> ไม่มีสมาธิในการทำงานแต่ถ้าเป็น hatari รุ่นนี้เนี่ย มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือมันไม่กวนประสาทนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้แล้วไฟเนี่ยเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องการจะโชว์สาวเราก็สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยแล้วก็เปลี่ยนระดับแสง อย่างที่ผมได้ทำไป ในตอนแรกให้ดูนะครับ แล้วก็มันที่ผมชอบมากๆเลยนะ ไม่ใช่ที่บอกอุณหภูมินี้นะครับอุณหภูมินี้ก็ ถือว่าใช้ได้ก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับมันนะครับ แต่ที่ชอบมากๆเลยก็คือการตั้งเวลาครับอย่างผมเนี่ยเวลา นาฬิกาปลุกเอาผมไม่อยู่อะครับ แต่ไอ้พัดลม Hatari AC Pro รุ่นนี้นะเอาผมอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันมีตั้งเวลาปิดนั่นเองสมมติเราจะนอน8ชั่วโมงนะครับเราก็กดไปเลย8ไม่ใช่มันจะกดเป็นอย่างเงี้ยเป็นระบบบนนะครับแล้วก็ตั้ง8เนี่ยแล้วพอถึง8ชั่วโมงมันก็จะปิดพอปิดก็ร้อนใช่ไหมครับร้อนก็ต้องตื่นครับนี่แหละครับที่มันสุดยอดจริงๆเลยจริงๆพัดลมทั่วไปมันก็มีนะแต่มันไม่ใช่ทุกรุ่นแล้วก็ค่อนข้างหายากด้วยพัดลมที่ตั้งเวลาได้นะ ขนาดของมันเนี่ย คือถ้าเทียบกับพัดลมธรรมดาเนี่ยนะขนาดแม่งโคตรใหญ่เลยมันใหญ่มากเลยมันกินเนื้อที่ดูเกะกะอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันกวนสมาธิน้อยกว่านะสำหรับคนที่ทำงาน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตั้งเวลาปิดเนี่ยมันตั้งเวลาเปิดได้ด้วยนะแต่ว่าเราต้องปิดก่อน พอตั้งเวลาปิดแล้วเราก็มาตั้งเวลาเนี่ย กดเนี่ยมันก็จะบอกว่า อีก1ชั่วโมงมันจะเปิดนะครับนี่ก็เป็นการใช้งานง่ายๆ ตัวเครื่องของมันเนี่ยก็ จะมีที่เก็บของ ผมไว้ใช้เก็บ ไขควงที่ใช้ในการ เปิด ข้างๆของมันเพื่อทำความสะอาดนะครับ ผมก็ชอบแผงกรองอากาศของมันนะ เพราะว่าขนาดเดียวกันหมดเลย ถอดล้างอะไรก็ง่ายนะครับ วันนี้ถอดล้างก็เลยมารีวิวเลยดีกว่าว่าง ข้อเสียของมันก็คือถ้าอยู่ในที่สกปรกนะผมว่าเสียดายของนะดูดิ อยู่ในที่สกปรกเนี่ยเสียดายของมากเลยมันเลอะแล้วพอเราเช็ดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรอยขนแมวเนอะเพราะว่าพลาสติก อ่ะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นรอยง่ายอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ช่างมันเถอะเนอะ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ ตรงนั้นมันร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ฝุ่นเยอะติดแอร์ไม่ได้อะไรเงี้ยเครื่องนี้แม่งดีกว่าที่เราจะไปใช้พัดลมนะครับ ก็ และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมมาแนะนำเรื่องไอน้ำดีกว่า นะเป็นอย่างสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไป อันเนี้ยเป็น ระบบเปิดปิดไอน้ำนะครับว่ามันจะดึงน้ำขึ้นมาจากแท้งข้างล่าง แล้วก็มาไหลผ่านฟิลเตอร์ที่อยู่ด้านข้างกับด้านหลังเนี่ย แล้ว พัดลม ลมอ่ะมันจะดูดเอาไอน้ำพวกนี้ เข้าไปหาตัวเราไปตามลมอ่ะ นะมันจะทำให้อากาศเย็น ข้อเสียของการใช้แท้งแบบนี้ก็คือ <laughs> ไม่เอาไม่ออก <laughs> ก็คือ มันต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะต้องคอยหมั่นดูแลถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย มันก็จะสกปรกนะแล้วก็ ผมรู้สึกไม่ดีอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วใช้งานเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ควรดูแลความสะอาดเรื่องความสะอาดไว้ พอสมควรเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะได้ยินเสียงน้ำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราปิดสนิท เราจะไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากในรุ่น AC Pro เนี่ยก็คือมันมีระบบเรามีลูกลอยนะเห็นไหมเนี่ย โทษทีนะไม่ได้เปิดแฟลช ไอ้ลูกลอยเนี่ยมันจะบอกว่า น้ำเหลืออยู่เท่าไหร่ปกติแล้วไอ้เครื่องนี้มันจะใช้น้ำประมาณ ลิตรละชั่วโมงนะ ถ้าเราจะใช้8ชั่วโมงเราก็เติมไป8ลิตร ไม่ควรเติมมากเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้าน้ำมันขังอยู่ในเครื่องนานๆเนี่ยมันจะเน่า มันจะสกปรกนะครับ ควรจะกะให้แบบพอดีพอดีแล้วพอใช้เสร็จมันแห้ง ก็ จะสะอาดกว่านะ แล้วพอน้ำมันหมดนะมันก็จะมีไฟตรงนี้เตือนเป็นสีแดงประมาณว่าเฮ้ย น้ำหมดแล้วจ้ะน้ำหมดแล้วจ้ะเป็นไฟสีแดงกระพริบกระพริบนะครับ ส่วน drying ตรงนี้นี่ก็หมายความว่าเวลาเราเปิดระบบน้ำเนี่ย แล้วกดปิด พัดลมมันจะไม่ปิดทันทีนะมันจะ เป่าไปสักพักโดยไม่มีการสูบน้ำขึ้นมาเพื่อให้ตัวเครื่องมันแห้งนั่นเองนะครับเราก็ต้องรอประมาณนาทีหนึ่งก่อนจะดึงปลั๊กออกนะครับ ตรงนี้ผมดึงไม่ออก <laughs> แต่จะบอกว่า ตัวแท้งเนี่ยมันมี ที่เปิดปิดให้น้ำมันออกได้ด้วยนะ แต่เนี่ยเอาไงดีวะเอาอีกรอบแล้วกัน อาชะอาชะอาชะอยู่งี้ แล้วสำหรับคนที่ใช้ไอ้พัดลม AC Pro รุ่นนี้แล้วมีปัญหาน้ำกระชอกไหลออกมาจากตัวเครื่องนี้นะครับแสดงว่าเราติดตั้งไอ้ฟิลเตอร์เนี่ยผิดด้านนะ ถ้าการติดตั้งที่ถูกต้องเนี่ย คือต้องติดเข้าไปชิดเลยนะ แล้วมันจะมี เห็นขั้วสีน้ำตาลนี่ไหม เราจะต้องเอาขั้วสีน้ำตาลเนี่ยจิ้มลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนี่คือการติดตั้งที่ถูกต้องแล้วน้ำมันจะไม่ไหลออกมา โอเคนะครับตอนแรกอ่ะ ช่างเขาก็ติดมาจากโรงงานเลยมาจากแกะกล่องมาเจอเลย กระดาษ ไอ้ด้านสีน้ำตาลนี่แม่งอยู่ข้างบนแล้วทำไมรู้ไหม น้ำมันไหลออกมาจากตัวเครื่อง ผมก็ต้องแก้อยู่ตั้งนานนะพยายาม คิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่ตั้งนานเกือบจะโทรไปด่าแล้วแต่ตอนนั้นมันดึกไง ก็แก้จนแก้ได้ก็แบบโอ้โหแม่ง ช่วยว่ะ <laughs> ส่วนฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับตัวข้างๆรู้สึกว่าชุด ค่าฟิลเตอร์เนี่ยทั้งชุดนะ3ตัวนะ 600 กว่าบาทหรือ800เนี่ยแหละก็เอาเรื่องเงินนะพัดลมตัวนึงเลยนะก็อันนี้ก็ต้องระวังด้วยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตังค์นี่ก็เฮ้ยไม่น่าเล่นว่ะเพราะว่า ก็มันเป็นกระดาษนะน่าจะมีอายุการใช้งานที่ไม่นานหรอกไม่น่าจะไม่กี่ปีอะนะครับคนที่ไม่มีตังค์ก็ควรจะระวังไว้ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่มีแผงนี้ไอ้ระบบไอ้น้ำก็ใช้ไม่ได้นะครับ เอางั้นก็ไม่มีอะไรล้วนล้อมันก็ ใช้ดีนะโอ้โหแบบรู้สึกแบบ น่าเอาล้ออย่างนี้ไปติดในกระเป๋าเดินทางอะไรของ ประมาณนี้เลยแล้วก็มีระบบล็อกล้อด้วย แต่มันล็อกไงอ๋อนี่ล็อกงี้ล็อกแล้ว แต่มันก็พอเลื่อนได้นะคือมันไถมันล้อมันไม่หมุนแต่มันก็ไถไปได้อะ แต่ก็ปลอดภัยกว่าไม่มีอะไรเลยโอเคครับวันนี้ก็มารีวิว Hatari AC Pro แต่เพียงเท่านี้แหละครับผมรู้สึกชอบมันมากเลยตรงนี้เป็นตัวรับอินฟราเรดของรีโมทนะครับ ยังไงสอบถามกันได้ครับสวัสดีจ้า